ที่ว่าเห็นโลกโดยความเป็นของว่างนี้หมายความว่า เห็นสิ่งทั้งปวง เพราะว่า คำว่าโลกในที่นี้หมายถึงสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงในที่นี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่า สิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้ทางตา สิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้ทางหู สิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้ทางจมูก สิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้ทางลิ้น สิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้โดยการสัมผัสทางผิวกาย และสิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้ทางจิตใจ รวมเป็นหกประการด้วยกันนี้เรียกว่าโลก เมื่อใดเรามองเห็นสิ่งทั้งหกประการนี้ โดยความเป็นของว่าง คือไม่มีสาระอะไรที่จะยึดมั่น หมายมั่นว่าเป็นตัวเรา ของเราดังนี้แล้ว เรียกว่า เห็นโลกโดยความเป็นของว่าง เมื่อเห็นโลกโดยความเป็นของว่างดังนี้แล้ว จิตก็ไม่ได้เข้าไปยึดมั่นอยู่ที่สิ่งใด ไม่ได้สำคัญมั่นหมายสิ่งใดว่าเป็นตัวเราของเรา เลยเป็นจิตว่าง จิตว่างจากอุปาทานเช่นนี้ ความตายไม่มี เพราะความตายไม่มีที่ตั้งที่อาศัย ถ้าจิตไม่ได้มีความรู้สึกอย่างนี้ มันก็มีค่าเท่ากับไม่มีกิเลส ก็ไม่มีตัวเรา มีแต่สักว่าร่างกายจิตใจตามธรรมชาติ ไม่มีความรู้สึกว่าเป็นตัวเราแล้ว มันก็ไม่มีความหมายเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้น เมื่อใดเรามีความโง่ ความหลงเกิดขึ้นมาเป็นพักๆว่า มีตัวเรามีของเรา เมื่อนั้นแหละ จึงจะเรียกว่ามีตัวเรา มีกิเลส มีตัณหา ที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี่ทำให้เรากล่าวได้ว่า แม้แต่สิ่งที่เรียกว่าตัวเราก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เรียกว่าตัวเรามีอยู่เป็นคราวๆ เป็นพักๆ ตามที่อุปาทานเกิดขึ้นว่าตัวเรา ส่วนนอกนั้น มันก็มีแต่ดินน้ำลมไฟขันธ์ธาตุอายตนะ ไปตามสภาวะธรรม เป็นธรรมชาติล้วนๆ ต่อเมื่อใดมีการกระทบ และเผลอสติแล้วเกิดอวิชชา ตัณหาอุปาทาน รู้สึกตัวเป็นกูเป็นของกูขึ้นมาเป็นคราวๆหนึ่ง นั่นแหละ เรียกว่ามีตัวเราเกิดขึ้นมาคราวหนึ่ง ดังนั้นจึงถือว่าสิ่งที่เรียกว่าตัวเรานี้ มิได้มีอยู่ตลอดกาล มีอยู่ต่อเมื่อมีอุปาทานเกิดขึ้น ทั้งนี้ กิเลสตัณหาอุปาทานนั้นก็เหมือนกัน มิได้มีอยู่ตลอดเวลา แต่มีเฉพาะต่อเมื่อมีอารมณ์มากระทบทางตาเป็นต้นแล้ว เผลอสติจึงเกิดขึ้น ถ้าเป็นผู้ไม่เผลอสติ เพราะได้ฟังธรรมของพระอริยเจ้า เข้าใจแจ่มแจ้งอยู่เป็นประจำแล้ว กิเลสตัณหาก็ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ แม้ว่าวันหนึ่งจะได้กระทบผัสสะทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้น ทางกายมากมายสักเท่าไหร่ สักกี่ครั้งก็ไม่อาจจะเกิดตัณหาอุปาทาน ซึ่งเป็นกิเลสนั้นได้ เรียกว่าเราอยู่ด้วยความสุขสงบ ร่มเย็นเป็นพื้นฐาน มีจิตว่างจากกิเลส เป็นประภัสสรอยู่เป็นพื้นฐาน เป็นที่ควรชื่นชมยินดีอย่างยิ่ง เพราะปราศจากโรคทางวิญญาณ ไม่เป็นทางให้เกิดโรคทางกายหรือทางจิต นี่แหละเรียกว่าเราสามารถที่จะกำจัดโรคทางวิญญาณให้หายไป ไม่มีความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราเกิดขึ้นมาทั้งวันทั้งคืน แล้วความตายจะมีมาแต่ไหน คือว่า ความคิดนึกถึงความตายในฐานะเป็นปัญหานั้น จะไม่มี เราจะมีแต่จิตชนิดหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยสติปัญญาหัวเราะเยาะความตายอยู่ได้เสมอ ความตายเป็นของเด็กเล่น น่าหัวเราะเยาะอยู่เสมอ นี้เรียกว่าความตายไม่มี ด้วยเหตุที่เรามีธรรมะเหมือนผ้าประเจียดคาดอยู่ที่หน้าผากของเราอยู่เป็นประจำ คือมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ในความรู้เรื่องธรรมชาติ หรือสภาวะธรรม ในความรู้เรื่องของกฎธรรมชาติ คือสัจธรรม และในความรู้เรื่องหน้าที่ ที่เราจะต้องปฏิบัติตามธรรมชาติ อันเรียกว่าปฏิบัติธรรม ธรรมะทั้งสามอย่างนี้เป็นผ้าประเจียดยิ่งกว่าผ้าประเจียด เพราะสามารถปะทะความตายได้จริงๆ ไม่ให้ความตายมีเข้ามา แม้แต่ขณะจิตเดียว ความตายกระเด็นถอยออกไปไม่มีปรากฏ แม้จะนึกถึงความตายก็นึกไปในทางหนึ่ง คือเห็นเป็นของน่าหัวเราะเยาะ ไม่มีความหมาย ไม่มีอำนาจ ไม่มีน้ำหนักแต่ประการใด ไม่เหมือนกับคนที่มีกิเลสตัณหาอุปาทาน นึกถึงโลกหน้าขึ้นมาแล้วก็หวั่นไหว เต็มไปด้วยความทุกข์ นึกถึงความตายขึ้นมาทีไร ก็รู้สึกวาบหวามเต็มไปด้วยปัญหา เต็มไปด้วยความทุกข์ มีความกระสับกระส่ายวุ่นวาย ทุกข์ร้อนในจิตใจ เพราะไม่เข้าใจสิ่งที่เรียกว่าความตาย เพราะไม่มีความรู้ที่จะปะทะกันกับความตาย ไม่มีความรู้ที่จะหัวเราะเยาะความตาย คือไม่มีผ้าประเจียด กล่าวคือธรรมะที่คาดไว้ที่ศีรษะนั่นเอง เมื่อใดเป็นผู้มีความเข้าใจแจ่มแจ้งในเรื่องตัวเราของเรา ที่เกิดขึ้นมาเป็นประจำวันว่า เพราะอำนาจเผลอสติ มีตัณหา อุปาทาน เมื่อนั้นก็จะเป็นผู้ที่ไม่ได้มีอยู่ มิได้มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ เหมือนกับมิได้มีตัวอยู่ ความตายจึงไม่ครอบงำบุคคลนั้นได้ สมตามพระพุทธภาษิตที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า สุญญโตโลกังอเวกขัสสุโมคราชสทาสโต ดูกรโมคราช ท่านจงมีสติมองดูโลกนี้โดยความเป็นของว่างเถิด เอวังโลกังอเวกขันตัง มัจจุราชานะปัสสติ เมื่อท่านมองดูโลกอยู่ในลักษณะนี้ มัจจุราชก็จะตามหาท่านไม่พบ ข้อนี้หมายความว่า เมื่อเราเห็นโลกหรือสิ่งสกปรกทั้งปวง โดยความเป็นของว่างอยู่แล้ว ความตายก็ไม่มีที่ตั้งอาศัย มันจึงไม่มีที่ว่าเห็นโลกโดยความเป็นของว่างนี้หมายความว่า เห็นสิ่งทั้งปวง เพราะว่าคำว่าโลกในที่นี้หมายถึงสิ่งทั้งปวง สิ่งทั้งปวงในที่นี้ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่า สิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้ทางตา สิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้ทางหู สิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้ทางจมูก สิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้ทางลิ้นสิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้โดยการสัมผัสทางผิวกาย และสิ่งที่เราจะรู้สึกมันได้ทางจิตใจ รวมเป็นหกประการด้วยกันนี้เรียกว่าโลก เมื่อใดเรามองเห็นสิ่งทั้งหกประการนี้ โดยความเป็นของว่าง คือไม่มีสาระอะไรที่จะยึดมั่น หมายมั่นว่าเป็นตัวเรา ของเราดังนี้แล้ว เรียกว่า เห็นโลกโดยความเป็นของว่าง เมื่อเห็นโลกโดยความเป็นของว่างดังนี้แล้ว จิตก็ไม่ได้เข้าไปยึดมั่นอยู่ที่สิ่งใด ไม่ได้สำคัญมั่นหมายสิ่งใดว่าเป็นตัวเราของเรา เลยเป็นจิตว่าง จิตว่างจากอุปาทานเช่นนี้ ความตายไม่มี เพราะความตายไม่มีที่ตั้งที่อาศัย ความตายจะต้องตั้งอาศัยอยู่ที่ตัวเรา หรือชาติที่ถือว่าเป็นตัวเรา เดี๋ยวนี้ สิ่งที่เรียกว่าชาติหรือตัวเรานั้น มิได้มี เพราะเราไม่สำคัญผิดด้วยอวิชชาอีกต่อไป สิ่งที่เรียกว่าตัวเราหรือชาติความเกิดของเรานั้น เป็นมายา เกิดมาจากอวิชชาความไม่รู้และความเข้าใจผิด ถ้ามีความรู้ถูกเสียแล้ว ความคิดอย่างนั้นจะไม่มี คือความคิดว่ามีตัวเรานั้นจะไม่มี จะเห็นแต่ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ตามที่เป็นจริง ตามที่เป็นธรรมชาติ ตามที่เป็นกฎธรรมชาติ ตามที่เป็นหน้าที่ที่จะต้องปฏิบัติตามธรรมชาติเท่านั้น ไม่มีส่วนใดที่จะสำคัญผิดไปว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรา นี่เรียกว่าเห็นโลกโดยความเป็นของว่าง จิตใจไม่ทุกข์เลย สติปัญญากลับสมบูรณ์ ทำอะไรอะไรก็ทำได้ดี จำอะไรก็จำเก่ง ทำการงานไม่ผิดพลาด ได้รับผลมาเท่าไรก็ไม่ยึดถือเอาเป็นของตน ปล่อยให้เป็นของธรรมชาติ อันนี้เรียกว่า เขาทำงานตามธรรมชาติ ทำงานเพื่องาน ไม่ได้ทำงานเพื่อเงิน ไม่ได้ทำงานเพื่อเกียรติยศชื่อเสียง เขาจึงไม่มีความทุกข์ แต่แล้วสิ่งที่เป็นผลงานเหล่านั้น ก็ไม่ไปไหนเสีย คงมีอยู่ในการจัดการทำของบุคคลนั่นเอง แม้ว่าเขาจะไม่ยึดถือว่านี่เป็นของเรา แต่ก็ไม่มีใครมาแย่งชิงเอาไปได้ เพราะเหตุที่มีกฎหมายมีขนบธรรมเนียมประเพณีคุ้มครองอยู่ และแม้ว่าจะมีใครมาแย่งชิงเอาไปได้ เขาก็มีแต่จะหัวเราะ ไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น จึงไม่มีอะไรที่จะทำให้เป็นทุกข์ได้อีกต่อไป นี่เรียกว่า แม้ว่าเราจะไม่มีความยึดถือในสิ่งใด เราก็ยังคงทำอะไรได้ เราก็ยังคงหาทรัพย์สมบัติได้ เราก็ยังใช้จ่ายทรัพย์สมบัติได้ เราก็ยังคงทำประโยชน์แก่บุคคลอื่น ให้มีความสุข มีความสบายอยู่ด้วยกัน ได้ทั่วไปทั้งโลก ดังนี้ นี้คือหน้าที่สูงสุดที่มนุษย์จะต้องเข้าให้ถึงตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าเข้าถึงธรรมอันสูงสุดนั่นเอง ทำให้คนผู้เข้าถึงธรรมชนิดนี้ ไม่มีความทุกข์เลย ถ้าใครไม่ประสงค์จะมีธรรมะชนิดนี้ ก็จงสมัครทุกข์ทนทรมานไปตามเดิม เต็มไปด้วยความวิตกกังวล ความทรมานใจ เป็นโรคทางกาย เป็นโรคทางจิต เป็นโรคทางวิญญาณ ไม่รู้จักเสื่อมซาได้ แล้วก็ไม่ต้องโทษใคร โทษตนเอง ที่ไม่มีธรรมะเป็นเหมือนผ้าประเจียด ก็เป็นการสะสมกันดีแล้ว